ก็นอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระปฏิมา พระธรรมจักร ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณวัดป่าธรรมชาติ และพุทธสถาน ทุกแห่งในมนุษย์โลกนี้ ตลอดถึงเทวโลก พรหมโลก และอริยภูมิทั้งหลาย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของเราชาวพุทธที่เคารพระลึกนึกถึงเพื่อเป็นเครื่องยังจิตใจของเราให้ชุ่มชื่นเบิกบาน ได้รู้ความจริงตามหลักของอริยสัจสี่ประการ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติ ไปยังคณะครูบาอาจารย์ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟังธรรมะมีสติ อันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ในช่วงเช้าๆ ทางเฟซบุ๊กไลฟ์สด ของทางวัดป่าธรรมชาติและวัดทองวิทยาราม วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรมกันอีกเช่นเคยในช่วงเช้าๆ หลังจากทำวัตรเช้ากันเสร็จแล้ว วันนี้มาพบกันตรงกับวันที่ 29 เป็นวันอังคาร เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 64 วันนี้ก็จะได้นำธรรมะสารธรรมนะมาพูดคุยกันอีกเช่นเคย โดยเฉพาะเรื่องของการกำหนด หรือการรู้ตามความเป็นจริง การฝึกฝนอบรมจิตใจนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราทำอะไรที่มันขัดแย้งกับความรู้สึกทั่วไป เปรียบเทียบอุปมาง่ายๆ มีพุทธดำรัสตรัสเป็นเครื่องระลึกนึกถึงว่า ทันตังจิตตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำประโยชน์และความสุขมาแก่ผู้ที่ฝึกจิตนั้น เดี๋ยวว่าเมื่อฝึกจิตดีแล้วก็ได้ที่พึ่งอันได้โดยยาก ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะธรรมชาติของ จิตใจ คนเรานั้นสามารถที่จะ อยู่ในโลกนี้ได้ก็โดยการอาศัยการฝึกฝนอบรม ถ้าเป็นร่างกายก็ต้อง มียีนที่เข้มแข็ง มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ที่เข้มแข็ง เหมือนคนที่ออกกำลังกาย ตอนออกมันก็จะเหนื่อย มันก็จะหนัก มันก็จะลำบาก มันก็จะทำให้เกิดความ รู้สึกว่าไม่สบาย ไม่สบาย ส่วนจิตใจก็เหมือนกัน ถ้าเรามาดูเรื่องของการฝึกกายฝึกใจก็จะเห็นได้ชัด มีหลายๆคนที่ ฝึกกายสามารถ อดทน ได้ยกตัวอย่างเช่นดำน้ำได้นานๆก็คนปกติก็เพราะว่าเขาฝึก ยกน้ำหนักได้มากกว่าคนทั่วไปเพราะเขาฝึก ไม่ว่าจะเป็นพวกนักกีฬา นักกายกรรม ตีลังกาหกเขมร เขาก็ฝึกทั้งนั้นไม่ใช่ว่าพวกเขา อยู่เฉยๆแล้วพวกเขาก็จะ ทำได้อย่างนั้น เขาก็ต้องฝึกฝนอบรมอยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆอยู่เป็นประจำ การที่เราฝึกเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า สมาธิ สมาธิ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับบุคคลผู้เตรียมพร้อมซ้อมดี มีชัยไปกว่าครึ่ง นอกจากมีชัยแล้วก็ยังมีคุณวิเศษ เป็นพิเศษอีกต่างหาก เพราะสมาธินั้นเหมือนคนกับพร้อม มีความพร้อมมาก สามารถที่จะเดินทางได้ไกล ได้นาน อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของสมาธิเมื่อเราฝึก การที่จะผ่านด่านสมาธิทางกาย เราก็ต้องผ่านด่านเรื่องของความเจ็บความปวดความเมื่อยความทุกข์ความลำบากก่อน เหตุผลที่เรายังเจ็บยังปวดยังเมื่อยยังลำบากอยู่ คือสิ่งที่มันเกิดนั้นมันจะทำให้เราได้ตัวสมาธิ โดยเฉพาะวิริยะ ความเพียร เผา อุปมาเปรียบเทียบ ถ้าเราอยากได้ปลาสุก เราก็ต้องเอาไปปิ้งก่อน ปิ้งปลา เอาไปทอดก่อน เราก็ต้องมีไฟ มีไฟ เอาไปทำให้มันอุ่น ให้มันสุก จะหมักจะดองไว้นานๆ อย่างเช่นปลาร้าอย่างเงี้ย เราก็ต้องหมัก เขาก็ต้องดอง ในเวลานานพอสมควรจึงจะกินได้ 3 เดือน 5 เดือน 6 เดือน หรือแม้แต่ผลไม้ที่เขาหมักขายพวกไวน์พวก เหล้าอะไรก็ตาม ว่าใช้เวลาหมักหลายวันหลายเดือนหลายปี ก็จะมาเป็นเหล้าเป็นยา อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่อันนี้คือข้อเปรียบเทียบอุปมา ก็เหมือนเรานั่งดูความเจ็บความปวดความเมื่อยความทุกข์ความลำบากทางกายเนี่ย พระอาจารย์เคยดูสารคดี นักกายกรรมเนี่ยเขาต้องไปฝึกตั้งแต่เด็ก ต้องกดขาต้องเหยียบขาต้องแหวกขาต้องยกขา ฝึกอยู่อย่างนั้นน่ะฝึกบ่อยๆบ่อยๆจน มันกลายเป็นความคุ้นเคยไป มันเป็นกลายเป็นความแข็งแกร่งขึ้นมา ก็ต้องฝึกวิ่งทุกวัน วิ่งทุกวันฝึกทุกวันแบกน้ำหนักทุกวัน ทำแบบนั้นเป็น ประจำซ้ำๆๆๆซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำจนกลายเป็นปกติไป อันนั้นคือร่างกาย ฝึกให้ร่างกายเข้มแข็ง มันก็ไม่ใช่เพราะร่างกายอย่างเดียว มันก็ต้องมีจิตใจที่มุ่งมั่นด้วย มีจิตใจที่อดทนด้วย คราวนี้การฝึกใจให้อดทน เราก็ต้องอยู่จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น รู้สิ่งนั้นเข้าใจสิ่งนั้น มองสิ่งนั้น ให้เป็นธรรมดา ให้เป็นธรรมชาติของมัน เหมือนกับการที่เราอยู่กับพองก็ยุบ กับนั่งก็ถูกชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่ง อุปมาเหมือนน้ำมันในเม็ดงา เหมือนวิตามินในเม็ดข้าว ข้าวเม็ดหนึ่งก็มีวิตามิน งาเม็ดหนึ่งก็มีน้ำมัน แต่ถ้าเรารวมตัวมันกันได้เยอะขึ้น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  นะก็กลายเป็นคำข้าว กลายเป็นกองข้าว นะใหญ่มากขึ้น ทั้งที่เม็ดมันเล็กนิดเดียว มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก มันก็รวมตัวกัน นะ เหมือนหยาดฝนที่ตกทีละเม็ดทีละเม็ด ก็กลายเป็นน้ำ เต็มมหาสมุทร อย่างนี้เป็นต้น จิตใจเรานี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราฝึกดูมันบ่อยๆ รู้มันบ่อยๆ เห็นมันบ่อยๆ เข้าใจมันบ่อยๆ เราก็จะได้ตัวขันติธรรม วิริยะธรรม ขันติธรรม สมาธิธรรมมันก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าเราสามารถที่จะ อยู่กับความเป็นจริงอย่างนั้นได้ เรียกว่าจิต ไม่วุ่นวาย จิตเป็นสมาธิ จิตมีกำลัง ขึ้นมา เราก็สร้างมัน ขึ้นมาได้ โดยการฝึกฝนอบรม กาย ฝึกฝนอบรมใจเรานี่แหละ ฉะนั้นผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง ก็จะไม่วุ่นวาย ถึงจะมีได้ยินเสียง บางคนนี่ได้ยินเสียงหนึ่งจิตมันก็ฟุ้งออกไปข้างนอกแล้ว ฉะนั้นท่านจึงให้กำหนดได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ได้กลิ่นหนอ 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 หรือว่าเห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอเนี่ย เย็นร้อนอ่อนแข็งเกิดขึ้นก็กำหนดเย็นหนอ ร้อนหนอ แข็งหนอ หรือว่าอยู่กับมันดูมัน การสั่งสมความเข้มแข็งของจิต ก็คือสั่งสมการที่เราอยู่ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่นั้น อุปมาเหมือนการตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนๆ ตีตอนร้อนๆ ถ้ามันไม่ร้อนแล้วมันก็ตีไม่ได้ เหล็กมันไม่เปลี่ยนสภาพ ถ้าเราจะทำอะไรให้มันสุก เราก็ต้องให้มันร้อน อุณหภูมิร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ร้อนขึ้น เราก็จะเห็นสภาพมันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง ฉะนั้น ถ้าว่าโดยหลักการฝึกแล้วเนี่ย มันไม่ทำให้เราเป็นอะไรหรอก หนึ่ง มันไม่ทำให้เราได้รับบาดเจ็บ ถึงขนาด เสียชีวิตเหมือนกับอุบัติเหตุทั่วไป บางคนบอกเจ็บขาปวดขาปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวลำบาก แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่หนักเท่ากับแบกกระสอบข้าวสาร มันก็ไม่หนักไม่เจ็บปวดมากเหมือนกับโดนมีดแทง ไม่เจ็บปวดมากเหมือนกับโดนตีโดนทำร้ายหรอก นะถ้าเราเข้าใจ หรือว่ามันก็ไม่เจ็บปวดเหมือนกับพวกสัตว์ที่เราเอาไปปิ้งเอาไปย่างเอาไปทอด นะเป็นๆเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น เหตุผลเพราะว่าเวลาเราไปฝึกเนี่ย เราก็อยู่ในร่ม อยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดจาก สัตว์ต่างๆที่จะมาทำร้ายเรา แล้วก็ เวลาเราฝึกเราก็มีพัดลมเป่าบางที่ก็มีแอร์ด้วย นะ ฉะนั้นมันอยู่ที่ความ ตั้งใจ มั่นคงแค่ไหน แล้วก็ฝึกไปตามกระบวนการ ได้มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นผู้ที่ยังกลัวตัวเองอยู่เนี่ยมันจะฝึกได้ยาก กลัวตัวเองเพราะไม่เข้าใจธรรมชาติของรูปของนาม นั่งนานๆบางคนก็กลัว พอไม่หายใจก็กลัว จริงๆลมหายใจมันละเอียดมันเบาบาง ตกใจก็ไม่กล้านั่งต่อ พอบางคนนั่ง นานๆก็ปวด เพราะร่างกาย มันเป็นทุกข์อยู่ด้วยตัวของมันเอง บางคนเก็บปวดเพราะอุบัติเหตุเก็บปวดเพราะโรคภัยไข้เจ็บ เก็บปวดเพราะว่าร่างกายมันถูกใช้งานมานาน อยู่ซ้ำๆกับอิริยาบถนั้นๆก็เก็บก็ปวดก็เมื่อยก็ทุกข์ขึ้นมา บางทีก็เก็บปวดเพราะ วิบากกรรมเก่าก็มี เก็บปวดเพราะกำลังสมาธิมัน เต็มที่มันได้กำลัง มันเป็นของดีนะถ้าว่าไปแล้ว ทุกขเวทนาเนี่ยเป็นของดี เป็นของดีเป็นของจริง เวลามันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมันทุกข์เนี่ย จิตมันจะไม่ฟุ้งไปที่ไหน มันจะอยู่จดจ่ออยู่กับเวทนา มันมีข้อดีหลายอย่าง มันทำให้เราไม่ง่วง ไม่คิดไปเรื่องอื่น แล้วมันทำให้เราเห็นสัจธรรมความจริง ก็คือความ ได้ตัวขันติธรรม ได้ความอดทน การดูก็เหมือนกับอุณหภูมิคงที่ โอ้คงที่ถ้าร้อนคงที่เนี่ยมันก็จะทำให้ได้ผลดี เพราะสภาพของเวทนาเนี่ยมันไม่เที่ยง เรียกว่าทุกขเวทนา คนส่วนใหญ่จะมองเห็นว่าทุกข์นี่มันทุกข์โอ้มันทุกข์มันทุกข์มันทุกข์ แต่จริงๆเวทนาไม่เที่ยง มันมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่อย่างนั้น มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เวลา ฉะนั้นนักปฏิบัติโดยส่วนใหญ่ มักจะไปติด อยู่กับทุกข์ พอไปคิดว่าทุกข์นั้นมันไม่ดี เราไม่ได้มองด้านดีของมัน เรามองแต่ด้านเสียด้านลบ เราไม่ได้มองด้านดี จริงๆเราก็ต้องรู้วิธีการ ถ้ามันเมื่อยก็ยืดขึ้น รู้ว่ายืดขึ้น ปรับปรุงขยับขยายเคลื่อนไหว อยู่กับมัน แต่ว่าเวลาเราทำเราก็อย่าไปทำด้วยความพอใจหรือไม่พอใจ เราก็รู้ตามธรรมดาของมัน ดังนั้นเราอย่าเห็นทุกข์เป็นศัตรู เราต้องเห็นเป็นเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนรัก เหมือนคนสนิทชิดเชื้อกัน เหมือนคนที่ปรารถนาดี หวังให้เราได้รับประโยชน์ สูงสุด จากการที่เรา มีประสบการณ์อย่างนั้น ถ้าคนไม่มีประสบการณ์ เราก็จะกลัว ตัวนี้ศักยภาพของการ ใช้ร่างกายของเรามันลดลง เพราะเรา ได้รับความสะดวกสบาย หลายๆอย่าง เพิ่มขึ้น ทำให้เรา เป็นคนอ่อนแอ อ่อนแอโดยสภาพ เพราะเราไม่คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ ก็เลยทำให้เรานั้น ไปยินดีพอใจ กับสุข ที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดคติธรรม เช้านี้ หวังว่าเราจะเข้าใจ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับการฝึกฝนอบรมตนเอง ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไปก็ นั่งเจริญสติไปก่อนจนกว่าจะครบเวลา พอสมควรแก่เวลา ความรู้สึกตัวแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆ บริหารตนให้มีความสุข โดยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข โดยการเจริญสติ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ให้เป็นไปได้ด้วยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่างมีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทรัพย์ทั้งหลายที่ยังไม่เกิดจากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้เจริญงอกงาม เพื่อได้สร้างบารมี ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุข อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความสมัครสมานสามัคคี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม รู้หน้าที่ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี ขอให้บุตรธิดา สามีภรรยาของข้าพเจ้า มีความสุข มีความกตัญญูกตเวที รู้หน้าที่ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายใน 31 ภพภูมิมีความสุข ตามสมควรแก่อัตภาพของตน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานไว้ที่พระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ